สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่มห้านะคะ วันนี้จะมาสรุปโบราณสถาน โบราณวัตถุ พิพิธภัณฑ์ และศิลปวัตถุค่ะ โบราณสถาน อสังหาริมทรัพย์ซึ่งโดยอายุหรือโดยลักษณะแห่งการก่อสร้าง หลักฐานเกี่ยวกับประวัติของอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นประโยชน์ในทางศิลปประวัติศาสตร์หรือโบราณคดี ทั้งนี้ให้รวมถึงสถานที่ที่เป็นแหล่งโบราณคดี แหล่งประวัติศาสตร์ และอุทยานประวัติศาสตร์ด้วย การจะขึ้นโบราณสถานได้จะต้องได้รับการขึ้นทะเบียน เช่น อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์พิมาย อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ โบราณวัตถุ อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของโบราณไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือเป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานซากมนุษย์หรือซากสัตว์ โดยอายุหรือลักษณะแห่งการประดิษฐ์ หรือหลักฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อสังหาริมทรัพย์นั้น เป็นประโยชน์ในทางศิลปะประวัติศาสตร์หรือโบราณคดี ศิลปวัตถุ สิ่งที่ทำด้วยฝีมืออย่างประณีตและมีคุณค่าสูงในทางศิลป์ พิพิธภัณฑสถาน สถานที่เก็บรวบรวมสิ่งต่างๆไว้เพื่อการศึกษา ซึ่งในปัจจุบันความหมายของพิพิธภัณฑ์เองได้ถูกเรียกพิพิธภัณฑสถานเช่นเดียวกัน พิพิธภัณฑ์โบราณคดี พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงโบราณวัตถุและบางแห่งจะเป็นโบราณสถาน ซึ่งมีลักษณะพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ตัวอย่างเช่น อาโครโปลิสแห่งเอเธนส์ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงความรู้จากประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างช่วงเวลานั้นจนถึงปัจจุบัน ในพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่จะมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์ที่หลากหลาย พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากการนำวิจัยหรือสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญมาแสดงในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ตัวอย่างเช่น ท้องฟ้าจำลอง พิพิธภัณฑ์ศิลปะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะหรือรู้จักกันในหอศิลป์ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงงานศิลปะในรูปแบบไม่ว่าจะภาพเขียน ภาพถ่าย ประติมากรรม ตัวอย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ อัตราค่าธรรมเนียม หนึ่ง ใบอนุญาตตามมาตราหนึ่งเก้า ฉบับละสองหมื่นบาท สอง ใบอนุญาตตามมาตราสองสอง โบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุซึ่งกรมศิลปากรเห็นว่าอายุตั้งแต่สมัยอยุธยา โบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุซึ่งกรมศิลปากรเห็นว่ามีอายุต่ำกว่าสมัยอยุธยา สาม ใบแทนใบอนุญาตฉบับละเก้าร้อยบาท สี่ การต่ออายุใบอนุญาตครั้งละเท่ากับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนั้น กองทุนคลังโบราณคดี มาตรา สองแปด ให้จัดให้มีกองทุนขึ้นเรียกว่ากองทุนโบราณคดี เพื่อใช้จ่ายในกิจการอันเป็นประโยชน์แก่โบราณสถานหรือพิพิธภัณฑ์ กองทุนโบราณคดีประกอบไปด้วย หนึ่ง เงินที่ได้มาตามบทแห่งพระราชบัญญัติ สอง เงินผลประโยชน์อันเกิดจากโบราณสถาน สาม เงินหรือทรัพย์สินที่ผู้อุทิศให้ สี่ เงินทุนกองกลางและเงินทุนตามกฎหมายว่าด้วยโบราณสถาน ศิลปวัตถุ โบราณวัตถุ และพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ซึ่งกรมศิลปากรมีอยู่ในวันที่พระราชบัญญัติ